เอ๋สวัสดีครับจ่า
ครับสวัสดีครับจ่านี่มาพอดี
พี่ต้นสวัสดีพี่
อ๋อเอ้ยจ่าดูเหรียญพปลหน่อยพปลทองแดงอะ
มีอะไรครับ อ๋อ เหลือเหรียญเดียวนะพี่
โหทุกทีเห็นเยอะแยะไปไหนหมดเท่าไหร่อ่ะ
เหรอเดี๋ยวนะเหรียญพปลเหรอ
เออพปลพี่เอ๋ ทุกทีเห็นหลายหลายเหรียญเท่าไหร่จ่า
เอา อืคนหาเยอะ4,000พี่4,000
โอ้โหเยอะแยะอย่างนี้2,500ป่ะ
2,500ไม่ได้พี่ต้น
โอ้โหแล้วได้เท่าไหร่
3,500แล้วกันพี่
3,000จบ
อ่าโอเคพี่แบ่งไป
แบ่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ต้น
โอเค ครับ
เห็นเขาว่าเดินหากันเยอะแยะเลยเหรียญพปลเนี่ยไม่มีอะไรกันนะ
อ๋อ วันนั้นผมไปซื้อผ้าที่ Ton Lampang
อ๋อ
ไปเจอบ้านคุณป้าคนหนึ่ง
ครับ
เออเขาเล่าให้ผมฟังเขาเอารูปให้ดูด้วยนะ
ครับ
เล่าให้ผมฟัง ว่ามันมีงานฤดูหนาวงานประจำปีจังหวัดอะ
อืม
วัยรุ่นมีเรื่องกัน เปี้ยง
เอ้า
ไปโดนป้าเลือดอาบเลยทีนี้
อ๋อลูกหลง
เฮ้ย
เออโดนลูกหลง
โอ้โห
แล้วก็กู้ภัยพาไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล
อ๋อ
หมอบีบ หมอบีบจากหน้าผาก
สีหัวช้างแตกเป๊ะเลย
ใช่หนองเต็มเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิพี่เอ๋
ฮะ
ไอ้นั่นหัวกระสุน
อ๋อ
แค่นั้นเอง
โอ้ไม่ ไม่เข้าเหรอพี่
เออ
โอ้สุดยอด
บีบหัวกระสุนออก
เหรอ
พี่ต้นอันนั้นแค่เม็ดเดียวนี่ องค์กลางนี่ผมอะ งานกล้วยไข่ปีที่แล้ว
อ่า
3 เม็ดติดติด
สิวหัวช้างเหรอพี่
ใช่บีบจะไม่ออกเฮ้ยโถจ้าจะขัดทำไมเรา วัยรุ่นเนี่ย ห้าหกคนงานกล้วยไข่ผมมองหน้าปุ๊บ
อืม
ใส่มาเลยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงสามเม็ด
โอ้โห
โอ้โหเลือดเต็มหน้าเลยแต่ไม่มี แบบไม่เข้าอ่ะมีแต่เลือดเต็มเลยอ่ะเออ
อื ม โอ้โห
ไม่ขนาดขนาดไหนอ่ะคิดดูดิ
เหรอ
สามเม็ดเลยเหรอพี่
อืม อืมใช่สามเม็ดเต็มหน้าผากเลยเลือดเต็มเลยแต่ว่าไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห
ไหนอะรอยแผลเป็นเหรอ
เหรอ
เออก็มีรอยหนึ่ง
ไหน โอ้เออเออเห็นเห็นเห็นรอยแผลเป็นอยู่เนี่ย
เออ ใช่
มันรอยกระสุนนะพี่เอ๋
ไม่เข้า
รอยกระสุนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไม่เข้าเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ ผมวิ่งหนีไง กรอบพระเนี่ยตีตีตีสามที
ปกปักปกปักปกปักอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
แตกสามที่เย็บที่ละห้าเข็มอ่ะ
หายไหม
เอาไหมล่ะ มีแขวนติดตัวมาตลอดเลยนะ